ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ มีคนรอคุณอยู่ ใครที่รอความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีคนสนใจ มีคนแอบดู มีคนแอบมองคุณอยู่นะคะ มีคนสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงนี้ หลายๆคนเบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากจะเดินทางไปไกลๆที่ไหนคนเดียว อยากอยู่คนเดียวสักพักนะคะ ในช่วงนี้การงานมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเหลือง สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ